ตอนนี้ เราเดินทางไปทะเลกันอีกแล้วนะครับ ไปตกปลาหมึกครับมาตามเลยทางอย่างนี้ วันนี้เดินทางไปตกปลาหมึกนะครับ ก่อนจะไปตกปลาหมึกนะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศ ระหว่างสองฝั่งทางนะครับท่านผู้ชม สองฝั่งทางจากลงไปปากคลองแม่ตาก็2 กิโลนะครับ นี่ครับ ทะเลล้อมรอบนะครับนนฝนก็ตกปล่อยๆ อันนี้เป็นบ่อปูครับบ่อปูโกเชตบางเชตเราเนี่ยครับ ครับ อันนี้ครับแก๊ส แก๊ส เตาแก๊สกล้องโอ้โหมีพร้อมเลยครับวันนี้เดินทางเดี๋ยวไปหาซื้อ มาม่า ได้ต้มที่ระหว่างอยู่ในทะเลนะครับท่านผู้ชม มา โซดาว่า โซดา ต้มโซดา สามโบก็ได้เลย4 คน ลงตกปลาหมึกกันดีอีกนะครับท่าน FC เดี๋ยววันนี้ก็ลงมาที่ ปากคลองมากินขนมจีนก่อน ขนมจีนปากคลองนะครับมาอุดหนุนได้นะครับนี่ไก่ทอดมีพร้อมเลยนะครับ FC ก่อนจะลงทะเลต้อง อัดขนมจีนก่อนโอ้โหแกงไตปลานี่ครับ ผัก ขนมจีนมาทานขนมจีนพร้อมๆกันนะครับ FC มา เดี๋ยวไม่ทัน
ก็ไปอะไรไหม นั่นนู่น อ๋อต้องทำด้วยเนาะ อืม อืมก็ได้ละมั้งเลย อืม
นี่ครับตอนนี้อุปกรณ์ พร้อมกันแล้วนะครับพร้อมกันแล้วจะล่าปลาหมึกกันอีกแล้วนะครับวันนี้โน่ไต่ร่นโอ้ยไต่ผ้า3 4 5นายเหมือนเดิม ของอุปกรณ์โอ้โหตั้งแก๊สมาม่าน้ำกาแฟพร้อมวันนี้ เดี๋ยวคอยชมกันในทะเลนะครับ
ธรรมดา คอยเอาขึ้นเลยตอนเดียว ปวดปู เออยกออกขึ้นเลยหมดตัวเดียว
จุมันไม่ไปอ่ะ
ไม่ว่าที่
อ๋อ อะไรกัน อันนี้นักเปอ
น้ำก็ยังดิ
นัก อ๋อ วันนี้ปลอมวันนี้
เละไปกลางเกาะ
อะไรไปกันก็ เอาเบ็ด ตัวอะไรนี่ เวียดนามมา
เจียนกุ้งก็ว่าก็ไว้เจียนกุ้งก็
โอ้ว่าใจกุ้ง เอา
ได้มา
เดินไป
นักไหนมา
นั่งยืนตั้งมันนั่นแหละเอา
ใช้ยาหมดเลย
มาจาก
ลอย
จากโควินก็ไม่ตั้ง
ลอยต้านเอาวิ่งมันตกมึกอยู่
เดี๋ยวให้น้ำล้นหรอ
กับตอนนี้พวกเราก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ออกทะเลออกไปล่าปลาหมึกกันต่อนะครับนู่นไปกันแล้ว นู่นไปแล้วไปแล้ว ตอนช่วงนี้ก็ได้ปลาหมึกกันเยอะนะครับท่านผู้ชม ได้ปลาหมึกกันเยอะเดี๋ยวเราออกไป ด้านนอกนะครับแต่ฝนจะตกนะครับ ฝนตกปล่อยๆแต่ไม่โอเคไม่เป็นไร ก่อนจะเดินทางเราต้องเติมน้ำมัน เสียก่อนนะครับไม่ได้เดี๋ยวน้ำมันหมด เตรียมน้ำมันมาพร้อมแล้วนะครับ FC ออกล่าหอยล่าปลาหมึกกันอีกแล้วนะครับ ของไต่วุฒินะครับโอ้ไม่ต้องห่วงเรือลำใหญ่โตเลยนะครับ นี่ลำใหญ่เลยนะครับ มาโอ้ลำนู้นไล่มาแล้วนะครับไล่มาแล้ว กินนมก่อนนะครับไต่รถกินนมก่อน สายป้าก็นั่งหัวเรือ นะครับสายป้านั่งหัวเรือ โอ้โหเรา โอ้แซงเร็วเลย โอ้ย โอ้เฮ้ยโอ้โห ซัดกระดำเลยนะครับซัดกระดำเลย <laughs> โอ้ซัดกระดำเลยนะครับ นี่ก็ใกล้จะถึงแล้วครับก็เรือกันหลายลำนะครับก็ได้ปลาหมึกกันเยอะมากครับท่านผู้ชม เห็นเมื่อวานก็ได้คนเป็นพันสองพันนะครับ ออกมาที่เดิมนะครับที่หมายเดิมหมาย หน้าหาด คลองเตาะหน้าหาดหัวหินนะครับเด็กๆนะครับมาสายวุฒินะครับสายวุฒิสามสหายกันอีกแล้วนะครับ สายร่นนะครับสายร่นสายป้านะครับหัวเรือครับสายป้านะครับ มาอีกแล้วครับวันนี้ก็มาลุ้นนะครับว่าใครจะหมานกว่ากันนะครับก็วันนั้นก็ สายนำไปสายป้านะครับสายป้าผมก็ลำดับ2ครับ ไปไหนอันนั้น อ๋อแล้วคนไปไหนอะครับ FC โอ้โหลงไปได้เลยอ๋อไม่โอ้ อ๋อไม่มีคนนะครับ นี้ก็มาถึง ที่หมายกันแล้วนะครับเรือหลายลำก็กำลัง วิ่งหาหมายกันอยู่นะครับ FC วิ่งหาหมายกันอยู่นะครับเดี๋ยวดูให้ FC ได้ชมดูนะครับ วิ่งหาหมายเพื่อจะ ล่าปลาหมึกยักษ์นะครับเพราะว่าเห็นเมื่อคืน ทีมงานไปตักกันได้มาหลายตัวเหมือนกันนะครับ FC นะครับหมายจะปักไว้นะครับ จะปักหลักไว้นะครับหมายปลาหมึกนะครับ FC ปลาหมึกจะมาขึ้นทุกปีครับแถวนี้นะครับ ก็มาถึงที่หมายแล้วครับเตรียม ตะกร้านะครับตะกร้าโยนทิ้งไปว่าอย่าให้เรือมันไปแรงนะครับ FC นี่ครับผูกเชือกแล้วก็โยนตะกร้าลงไปนะครับ ว่าช่วงลมมันแรงมากเลยนะครับ กับเรือแต่ละลำก็
ไปต่อไปอย่างแรก
วิ่งหาหมายกันอยู่นะครับ FC นะครับ มากันหลายลำนะครับ
ลำแม่
โอ้รวมทั้งหมดก็ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17โอ้โห
ไปโคกต้องรู้ตัวเดียว
18 19 20 21 22 23 ลำนะครับ FC
ไม่ไกลแล้วขึ้นไปหลังไปทุกว่าเสียกันละคอยไปถึงไปโคกทุกรู้
มาโยนทิ้งเลย ทิ้งเลยทิ้งเลย หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ถึงหมายแล้ว เรามาลุ้นกันนะครับ ลง แล้วนะครับ แล้ว
ไหนอ่ะ เออ เออ เร่งดีเนาะ ฮะ
โอ้ยบเลย ยบแล้วยบแล้ว สายรถสายรถยบแล้วสายรถ
คนเลยหมดตัวนี้ เฮ้ย
โอ้แต่ป้า ดึงแล้วโอ้ดึงแล้วดึงแล้ว อะไรป้า ชีด
อัลลอฮ์ไม่ติด
ว้าโยโบได้แล้วสายป้าตัวแรกได้อีกแล้วนะครับ สายป้ายันเอาคน ตัวแรกอีกแล้ว
ต่อ
อ๋อ
ไม่ติด
อ๋อ โอ้สายป้า
มันถึงไปเร็ว
ตัวแรกแล้ว
โอ้อ่ะโอ้ย
นั่นเนาะ โอ้ย
ต้องมาเลยต่อ
มา
ต้องมาเลยต้องมาเลย
ตกกองไปเถอะ
ไม่เบื่อเยี่ยมไม่ได้
นั่นเนาะ
โอ้โหที่เลย
ไปก่อนนะ
ใส่สั้นละ ต้องว่าอย่างไร
ตอนนี้สายป้าก็นำไปแล้ว 1-0 นะครับท่านผู้ชม
ตัวเลยป้า
นะครับ มากันหลายคนนะครับมากันหลายลำนะครับสายป้านำไปแล้ว 1-0 เดี๋ยวมาชงกาแฟก่อนนะครับ นี่นะครับที่ชาวบ้านเขาจะมาตกหมึกกันนะครับตกปลาหมึกยักษ์นะครับปลาหมึกดองปลาหมึกหอมนะครับ เพราะว่าเมื่อวานวันสองวันนี้นะครับก็ได้กันเยอะมากครับก็พวกเราก็ลงทะเลมาตกหมึกกับทีมานครับทีมานสายป้าสายรุ่นนะครับนี่ครับ สายวุ้นนะครับเอฟเสายวุ้นนะครับ แต่มากับสายวุ้น ปลามาตกว่าวันนี้จะหมานไม่หมานมาคอยลุ้นคอยชมกันนะครับท่านผู้ชม คอยลุ้นคอยชมว่าจะ ได้เอาไปผัดเอาไปต้มบ้างไหมนะครับวันนี้เดี๋ยวมาคอยติดตามชมพร้อมๆกันนะครับ โอเคเดี๋ยวมาคอยชมและคอยติดตาม ลุ้นมันๆเลยครับ FC โอเคไป โอ้โห แน่นเลยนะครับเป็ดหลายตัวมาโอ้โหหลายสีเลยนะครับหลายตัวลายก็มี โน่นโน่นโน่นได้บ้างไหม ว่า ได้แล้วนะครับโอ้โหโน่นโน่นโน่น
คนนี้มา
ดึง
ตามมาอยู่ดิ
ดึงอีกแล้วโน่นโน่นโน่นเด้อ สายบงโอ้ยโอ้ยโอ้ยสายบงดึงดึงดึง
คนนี้เนี่ยก็ตามมาอยู่ดิ
ดึงดึงดึง พวกเราก็ยังไม่ได้ตัวเดียวเองครับท่านผู้ชมสายป้าครับ ลงไปแล้ว มาลุ้นกันต่อครับว่าจะได้สักกี่ตัววันนี้ หนึ่งตัวแล้วแต่ว่าหนึ่งตัวแล้วครับ โอ้ที่มันก็กำลังมากันอีกนะครับท่านผู้ชม
เยียบแล้วตัว
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอา
เยียบตัว
โอ้โยนแล้วนะครับโยนแล้ว
เปรี้ยงเลยเปล่า
ดึงลงดึง ยวบยวบ ไอ้ตัวย่างไอ้ปรับที่ รีบเร่ง ตาจับตัวเดียวมาไหวปุ๊บเลยนี่ ลากป้า ดึงได้แล้ว นั่งสบายแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ปลาหมึกทีนะครับ สายโบงดูครับเรือหลายลำมากครับเจโน่น เรือหลายลำมากนะครับมากัน
นี่นั่นแหละ
ตกปลาหมึกครับ
ว่าไปปอกเรือได้นะ
แน่สายโบงสายโบงนี่ครับแน่
นี่แล้วก็วันนี้นะ
คนนี้เนาะ คนนี้นี่ครับ สายโบงครับสายโบง ได้หลายตัวแล้วครับพี่ได้หลายตัวแล้วบอก กับเรือกันมาก็หลายลำนะครับพี่มาก็หลายลำ ไม่มีปลา โอเคเดี๋ยวมาชม ตกปลาหมึกกันต่อนะครับว่าจะได้ไม่ได้ หลายรอบเลยครับวันนี้นะครับยังไม่โดนกันที่นะครับพี่โอ้โหโยนกันอีกแล้วนะครับโอ้โหโอ้โห ผมเดี๋ยว ผมลงบ้าง เอาไป ไปอีกแล้วนะครับมาลุ้นกันอีกนะครับ อย่าเงียบวันนี้ไม่รู้เป็นไง
ไปขึ้นโทรศัพท์
กับ FC วันนี้ไม่รู้เป็นไงนะครับปลาหมึกไม่มีเลยนะครับ พวกเรากำลังลุ้นกันอยู่นะครับลุ้นกันอยู่นะครับ โอ้ยดึงดึงดึงแล้วดึงแล้ว ดึงไม่ละ ไม่ได้ก็เลยนะครับวันนี้ได้แค่ตัวเดียวมาตั้งแต่5 โมงเช้าครับ6 โมงเช้าครับท่านผู้ชม6 โมงเช้านี้ก็ยันเกือบ10 โมงครับท่านผู้ชม10 โมงก็ยังไม่ได้กันทีนะครับ มาลุ้นกันต่อนะครับ FC อันนี้โอ้โหไม่ได้เอาไปผัดแล้ววันนี้ดูท่าทาง ไม่ได้เอาไปต้มน้ำดำแล้ว ป่านนี้แล้วยังไม่ได้สักตัวทีครับ แค่ตัวเดียวหัวเรือไตป้า
ก่อนน้ำมันก่อน ได้น้องตามโน่ได้ไหมตามได้ดิ ได้น้อง เก็บไม้ดิแล้ว กินแล้วกินแล้ว นี่มาม่าที่ในทะเลตะกี้นะครับในทะเล มาม่าก่อน ปั๊ม
ก่อนนะครับเพราะว่าปลาหมึก ไม่กินกันเลยครับวันนี้ปลาหมึกโอ้โห จะเอาปลาหมึกมาใจมาม่าก็เป่าวันนี้ จะเอาวายมาใจแต่ไม่ได้ใจเลยนะครับไม่ได้ดึงปลาหมึกเลยนะครับโอ้โห แต่ตัวเดี๋ยวเรามาทานพร้อมกันนะครับ นี่ต้มมาม่านะครับ FC ดึงกันอยู่ยังไม่ได้เลยแต่ว่าโอ้โหไม่ได้เลย วันนี้เป็นวันอะไรนะครับวันนี้ วันนี้ วันอังคาร วันอังคาร กับเรือก็ กำลังวิ่งอยู่บางคนก็วิ่งกลับบ้างแล้วก็มีนะครับตั้งแต่6 โมงเช้าครับยันตั้ง11 โมงครับท่านผู้ชม เนี่ยตอนนี้เรามาต้มมาม่าก่อนนะครับ FC นี่ครับ แก๊สขึ้นดีไหม โอเคขึ้นดีนะครับ เดี๋ยวน้ำเดือดปุ๊บเราก็มากินพร้อมกันเลยนะครับ จุดนั้นเลย ป้าเรื่องเองข้าง ดึงอย่ามานวด <laughs> อย่ามานวด สุดยอดเลยนะครับพี่โอ้โห รถเหมามา เดี๋ยวรถเดี๋ยว เตี้ยงเลยครับปักเตี้ยงทานข้าวก่อนนะครับ ทานข้าวทานมาม่าปลาหมึกยังไม่ได้กันเลยครับได้ตัวสองตัวเองครับ วันนี้ไม่รู้วันอะไรแต่ว่าวันอังรู้ว่าวันอังคารนะครับ ได้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ หนึ่งตัวนะครับพี่ นี่เรียบร้อยแล้วป้าไปหมดแล้ว นี่หนึ่งตัวนะครับ FC ไป วันนี้กินมาม่าเสร็จก็ตะกี้ดึงมาแล้วหนึ่งตัวครับ หนึ่งตัว ตอนนี้มาลุ้นกันนะครับตั้งแต่6 โมงเช้ายันโนตอนนี้ก็เที่ยงเลยครับ FC ได้แค่3ตัวเองครับท่านผู้ชม ก็เหลืออีกไตวุฒยังไม่ได้ทีเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อว่าจะได้ไม่ได้ โอเค